โอเค วันนี้มาแปลกนิดนึง เพราะว่าปกติอัดคลิป YouTube ปุ๊บเนี่ย เออแบบจะเห็นหน้าใช่ไหม เห็นแต่หน้าด้วยนะ ปกตินะ แต่ทีนี้วันนี้พิมจะมาทดลองอะไรบางอย่างนะคะ พิมพ์ตั้งชื่อสิ่งนี้ว่า Visual Podcast ปกติพิมพ์เป็นคนที่เขียนบทความหลายๆบทความลงในโซเชียลและลงในเว็บไซต์ตัวเองอยู่แล้วเนาะ ทีนี้พิมพ์ก็รู้สึกว่า เอ๊ะ ถ้าบางคนเขาไม่อยากอ่านแต่เขาอยากฟังอะ เออ เขาจะเสพมันยังไงได้บ้าง พิมพ์ก็เลยได้ไอเดียขึ้นมาว่า เออ งั้นเราเอาบทความเรามา มาเล่าในพอดแคสต์ดีกว่า แต่ว่าพอเล่าเฉยๆ รู้สึกว่ามันแบบไม่ค่อยมีสีสันอะไรเงี้ย พิมพ์ก็เลยคิดว่า เอ๊ะ งั้นหรือว่าเราลองเขียนออกมาด้วย เป็นการเขียนให้ดูว่าไอเดียเริ่มต้น ไปจนถึงไอเดียตอนจบท้ายของพอดแคสต์ มันเปลี่ยนไปยังไง และนี่ก็คือ Visual Podcast นะคะ วันนี้ประเด็นที่พิมพ์จะมาพูดถึงก็คือเรื่อง Job Career และ Calling สามคำนี้เป็นคำที่เกี่ยวข้องกับงานของเราหมดเลยนะคะ Job Career และ Calling นะคะ ถ้าพิมพ์ถามทุกคนว่าเราทุกคนทำงานไปทำไมนะคะ ทำงานไปทำไม ทุกคนจะตอบว่าอะไรคะ ทุกคนอาจจะตอบว่าทำเพื่อเงินไหม ใช่ไหม หรือว่าทุกคนตอบว่าจะได้รู้สึกว่ามีคุณค่าไหม หรือว่าทุกคนจะตอบว่าเป็นว่าได้เจอเพื่อนไหม เจอเพื่อนหรือ connection ทีนี้ถ้าพิมพ์ถามใหม่ คำถามใหม่นะ ถ้าคุณเหลือสามปีสุดท้ายของชีวิตอะ คุณจะยังทำงานที่ทำอยู่ในปัจจุบันหรือเปล่า ตอนนี้ทุกคนก็อาจจะเริ่มคิดแล้วว่า เออ สามปีสุดท้ายของชีวิตเนี่ย ฉันจะใช้มันยังไงดีวะ บางคนอาจจะบอกว่า ก็ยังทำงานที่ทำเหมือนเดิมนะ เพราะว่าสามปีสุดท้ายก็ยังต้องใช้เงินนะคะ แต่สมมติว่าถ้าเกิดพิมพ์ถามว่าเป็นสามปีสุดท้ายแต่ว่าคุณมีเงินเก็บพอแล้วล่ะ คุณจะยังอยากทำงานนี้อยู่ไหมนะคะ คำถามนี้เนี่ยมันมีความสำคัญยังไง เพราะว่ามันจะนำพาพวกเราไปสู่งานประเภทหนึ่ง ซึ่งเป็นงานที่ fulfill เป็นงานที่เราเกิดมาเพื่อทำมันนะคะ เป็นงานที่ทำให้เราได้ใช้ศักยภาพสูงสุด ใบ้ให้ว่ามันอยู่ในสามคำนี้แหละ job career calling แต่จะเป็นคำไหนก็เดี๋ยวตามไปฟังกันนะคะ ถ้าคุณเหลือสามปีสุดท้ายของชีวิต งานแบบไหนจะเป็นงานที่คุณยังอยากทำต่อจนหมดลมหายใจ และทิ้ง legacy หรือทิ้งมรดกเอาไว้ให้โลกจดจำว่าคุณทำงานนี้ ที่พิมพ์ถามคำนี้ ถามคำถามเนี้ย เพราะว่าความตายอ่ะมันเป็นสิ่งที่สากลมากๆเลยนะคะ เพราะว่าเราไม่รู้นะคะว่าเราจะตายเมื่อไหร่ และถ้าวันนั้นใกล้มาถึงจริงๆ เราจะยังคิดถึงเงินเป็นอย่างแรกอยู่ไหมอ่ะ หึ หรือว่าเราจะถามตัวเองมากขึ้นว่า เอ้ย ฉันกำลังทำอะไรอยู่ ไอ้ความที่เราจำกัดเนี่ย ว่ามันมีเวลาแค่สามปีเนี่ย มันทำให้เราตั้งคำถามกับตัวเองนะคะ ฉันกำลังทำอะไรอยู่ มนุษย์เรานะคะ ใช้เวลาทำงานน่ะ เกินกว่าครึ่งชีวิต มันจริงนะคะ ที่เราทำงานด้วยเงิน ด้วยเพื่อเงินด้วยนะคะ แต่มันก็ยังมีสิ่งอื่นที่งานทำให้เราได้รับด้วยนะคะ สิ่งอื่นที่เราได้รับจากงานเช่นอะไรบ้าง เช่น people ผู้คน เช่นการได้พัฒนาศักยภาพของตัวเอง เช่นการได้รู้สึกว่าตัวเองเป็นผู้รับผิดชอบบางอย่างนะคะ หรือว่าเหนือไปกว่านั้นก็คือการได้รู้สึกว่างานที่ฉันทำอ่ะ มันมีความหมาย มันมีความหมายอะไรบางอย่าง ในหนังสือ Why We Work โดยคนที่เขียนที่ชื่อว่า Barry Schwartz กล่าวถึงงานสามประเภทก็คือ Job Career และ Calling นะคะ Job Career และ Calling ต่างกันยังไง Job คืองานที่เราทำไปวันๆเพื่อให้เสร็จนะคะ ทำงานไปวันๆเพื่อแค่พอเสร็จ Career คืออะไรคะ Career คืองานที่เรามีการพัฒนา มีความเป็นมืออาชีพ มีการเติบโตอย่างต่อเนื่อง เชื่อมต่อกับงานวางแผนการเจริญเติบโตในงาน ส่วนอันสุดท้ายก็คือ Calling Calling นี่แหละที่เป็นงานที่พิมพ์พูดถึง เป็นงานที่ทำให้เราได้เติมเต็มคุณค่าของตัวเอง ได้ใช้ศักยภาพสูงสุดในฐานะมนุษย์คนหนึ่ง และรู้สึกว่าฉันเกิดมาเพื่อทำสิ่งนี้นะคะ เป็นงานที่ เออ ฉันเกิดมาได้ทำอ่ะ คุ้มแล้ว ประมาณนั้นนะคะ ทีนี้พิมพ์เชื่อว่าภาวะเบิร์นเอาท์อ่ะ ที่เกิดขึ้นในสังคมทุกๆวันเนี้ย มันเกิดจากการที่เราทุกคนอ่ะ ไม่ได้เจอ calling ของตัวเอง มันอาจจะมีหลายสาเหตุ แต่ว่าพิมพ์คิดว่าสาเหตุหนึ่งก็คือการที่เราทุกคนไม่ได้เจอ calling หรือว่าไม่ได้ทำในสิ่งที่เป็นตัวเองอย่างแท้จริงนะคะ ดังนั้นแล้ว ทำยังไงล่ะ เราถึงจะเจอ calling ของตัวเองนะคะ การเจอ calling ของตัวเองเนี่ย มันคือการตั้งคำถาม กับตัวเองอย่างไม่หยุด บางคนคิดว่าการตั้งคำถามมันทำให้เกิดปัญหาเยอะกว่าเดิม แต่ว่าเคยได้ยินไหมคะว่าคำถามสำคัญกว่าคำตอบ ในหลายๆครั้งเลยนะคะ คำถามสำคัญกว่าคำตอบ ถ้าเกิดเราถามตัวเองบ่อยๆว่า ฉันคือใคร นะคะ ฉันคือใคร หรือคำถามว่า ฉันเกิดมาบนโลกนี้เพื่อทำอะไร เราจะได้เจอคำตอบนี้ในวันหนึ่งนะคะ ประเด็นก็คือ ในสภาวะการและแวดล้อมการทำงานของเราทุกๆวันเนี้ย มันมีอุปสรรคมากต่อการที่เราจะถามคำถามเหล่านี้กับตัวเองนะคะ ก็คือเราก็แป๊บเดียวเราก็ หมดวันไปอีกวันแล้ว กับการทำงานที่แสนจะเหน็ดเหนื่อย นะคะ พอกลับถึงบ้านเราก็หมดเรี่ยวแรง นะคะ อาจจะกินเบียร์สักแก้วหนึ่งดู Netflix แล้วก็เข้านอน โดยที่เราลืมถามคำถาม พิมพ์ขอเปลี่ยนอันนี้เป็น what am I doing นะ อ่า เอ่อ ถามคำถาม เราต้องถามคำถามกับตัวเองอย่างต่อเนื่อง ฉันคือใคร ฉันเกิดมาบนโลกนี้เพื่อทำอะไรนะคะ และเมื่อคุณถามมากพอ คุณก็จะเริ่ม รู้ว่า สิ่งที่คุณกำลังมองหา งานในฝันที่เป็น calling ของคุณ มันน่าจะมีหน้าตายังไง นะคะ ใน เอ่อ ซีรีส์ของเรื่องนี้ค่ะ เดี๋ยวพิมพ์จะมีบทความและพอดแคสต์ต่อเนื่องออกมาเกี่ยวกับการหาความหมายในชีวิตของตัวเอง หรือว่าในในการทำงานของตัวเอง ต่อมาอีก นะคะ วันนี้เดี๋ยวอาจจะจบเป็นพอดแคสต์สั้นๆแค่นี้นะคะ อย่าลืมนะคะ สิ่งหนึ่งถ้าคุณอยากจะรู้ว่า calling ของคุณคืออะไร คือคุณต้องถาม ถามตัวเองอยู่เรื่อยๆ และคอยตรวจสอบตัวเองอย่างต่อเนื่องนะคะ การถามเป็นการเริ่มต้นของการที่คุณจะได้ค้นพบงานที่คุณเกิดมาเพื่อทำมัน และได้ใช้ศักยภาพสูงสุด ในการทำมัน สำหรับใครที่อยากรู้ว่า calling ของพิมพ์คืออะไรนะคะ พิมพ์บอกได้ว่าตอนนี้พิมพ์ทำอยู่สามอย่าง อย่างแรกคือพิมพ์เป็น branding consultant หรือที่ปรึกษาด้านการสร้างแบรนด์นะคะ branding consultant ที่พิมพ์ทำเนี่ย พิมพ์เน้นเรื่องการรู้จักตัวเองเป็นหลักนะคะ เน้นให้คนที่ทำธุรกิจหรือทำแบรนด์ของตัวเองที่เป็น personal brand ได้รู้จักตัวเองจริงๆว่าตัวเองเป็นใคร และอย่างที่สองก็คือการ communicate หรือได้เล่าเกี่ยวกับตัวเองให้คนอื่นเข้าใจว่าเราเป็นใครกันแน่นะคะ อย่างมีประสิทธิภาพ ส่วนอย่างที่สองที่พิมทำก็คือ writing coach พิมเป็นครูสอนการเขียนหรือโค้ชสอนการเขียนนะคะ อย่างที่สามที่พิมทำก็คือพิมเป็น author ก็คือเป็นนักเขียนที่ตีพิมพ์หนังสือของตัวเองนะคะ แล้วก็ทั้งหมดเนี้ยพิมก็ทำเพื่อที่จะทำให้คนน่ะรู้จักตัวเองมากขึ้น เพราะว่าการรู้จักตัวเองเป็นต้นกำเนิดของหลายๆอย่างนะคะ ที่จะทำให้ชีวิตของเราอะไปข้างหน้าได้ สำหรับใครที่อยากจะติดตามพริมนะคะ ติดตามได้ที่เว็บไซต์ Prim Malikul ดอท คอม นะคะ ก็ในนั้นก็จะมีบทความรวมทั้งบทความเรื่อง Job Career Calling นี้ด้วยนะคะ